ย่าจัดไปเลย
ตา
มันไม่สองจิ๋วอ่ะ ยังไม่จบยังไม่จบมีสองจิ๋วนะฮะ
9 9
จะสืออยู่แล้วไม่สือเอาจิ๋วมาเอาใหม่เอาใหม่วันมอทามครั้งหนึ่ง
ตา
โอเค ขอบคุณครับนะ
นึกว่าจะยอมแพ้น้อง
ลืม10 ไปนะฮะมีแค่9นะเหมือนจะบอกเลขนะ9 9 2ตัวงวดหน้าใช่ไหมไม่ใช่นะ
100 คูณ 100
อ่ะเรานี้เรามาร้องเพลงกันดีกว่าให้น้องสัญญาร้องเพลงครับ Happy Birthday to you แบบจบเพลงเลย ครับสัญญาจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เป็นไงดีค่ะหาย
โอ้
มาแค่สวัสดีเอาใหม่ลูกเอาสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่ ภาษาอังกฤษแล้ว
เฮ้ยพูดไทยได้ปะเนี่ย
เอาใหม่ อินเตอร์เลยเอาอีกรอบอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
อ้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง
เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ลูกครึ่งครับเมื่อกี้ก็ say hello ไปแล้ว
อ๋อ นี่ เอางี้เลยละกัน ให้น้องมิดาสวัสดีทักทายน้องๆเป็นภาษาอินเดีย
โอ้ฝั่งนี้อินเตอร์ฝั่งนี้อินเดีย
ใช่แล้ว
จัดมา
มามิดาคะ นมัสเต
นมัสเตภาษาอินเดียนะฮะสวัสดีครับ
ใช่แล้วนะคะ และอีกหนึ่งภาษาค่ะ สวัสดีภาษาจีนกลาง
สวัสดีว่ายังไงครับภาษาจีน เก่งมาก
ถูกต้องค่ะ มิดาคะ你好你好
หนีข่าวสวัสดีภาษาจีนนะครับเก่งมากเลยจะบอกว่าน้องสอนยาก็พูดภาษาจีนได้ครับแต่วันนี้จะมาบอกรักน้องๆในภาษาจีนคำว่าฉันรักคุณ
เออ
เป็นทุกคำเลยโอเคน้องสัญญาบอกรักน้องๆกันบ้างดีกว่าสัญญาจ๋า我爱你我爱你นะฮะ可爱น่ารัก
น่ารักสุดๆค่ะ
ครับผมและอีกหนึ่งภาษาน้องๆรู้จักแน่นอนเลยภาษาสากลบอกรักคำว่า I love you
I love you
I love you
เฮ้ย
เป็นไงนกนับรักปะล่ะนะฮะ
เฮ้ยเขินเลยนะเนี่ย
บอกได้ทุกภาษาเลยครับ
โอ้ ย เก่งมากๆเลย แหม เอางี้แล้วกันค่ะน้องๆค่ะ คราวนี้ไปชมความสามารถพิเศษของน้องมิดากันบ้าง
ครับ
เลียนแบบเสียงไก่ขัน
ไก่ขัน เอกเอกเอกโอเค
เอาสิวะ มา เอกเอกเอก rooster
นะ รอบหนึ่งรอบหนึ่ง เสียงไก่ขันนะ เอเอเอครับ
ตื่นสายไปสักนิดนึงนะคะ
ถือว่าได้อยู่แต่ว่าครับผมไก่ง่วงนอน
อ่ะได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็ได้
อ่ะได้ได้อยู่แปลว่าได้เลยเนาะอ่ะเสียงต่อไปรับรองว่าตื่นแล้วแล้วก็เหมือนด้วย
ก็ได้ครับ ครับ เสียงอะไรครับ
แม่ไก่ออกไข่
มันร้องยังไงอ่ะ
อ้าวไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลย
อ้าวเด็กๆรู้ไหมฮะร้องยังไงเอ่ย ฮะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่กุ๊กกุ๊กกุ๊กนะฮะร้องยังไง
อ่ะ เอาอย่างนี้ถ้าใครไม่รู้มาฟังน้องมิดาดีกว่าร้องแบบนี้ค่ะตาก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 กระตาก chicken
เดี๋ยว
ฮะ
สายพันธุ์อะไรฮะ เสียงอะไรครับ ตุ๊กแก น้องบอกตุ๊กแกไม่ใช่ไก่ออกไข่
เอาทำไง
นี่ซอนย่าทำให้ดูแล้วตั้งใจฟังนะฮะว่าทำยังไง
ฮะ อ่ะ
ครับผมซอนย่าเสียงไก่ออกไข่นะ chicken sound
ตาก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 
ไก่กระตัก <laughs> ต้องแบบนี้
เฮ้ย อ่ะน้องๆเหมือนไหมฮะเมื่อกี้
เหมือน
อ้าวคราวนี้พี่ไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
ให้แก้ตัวครับ
แก้ตัวอีกหนึ่งรอบรับรองว่าเหมือนกว่านี่เหมือนที่สุดไปเลยอ่ะไม่ได้
ครับตั้งใจฟังเลยครับนี้
ตากตากตากกระตากโอเคนะ โอเคแล้วเอาดิมา chicken
เฮ้ย เดี๋ยว กำลังจะบอกสุดยอดไม่ใช่ฮะ อันนี้มันตุ๊กแก ไข่เหมือนกันอันนี้ไข่คนละที่อันนี้ไข่ข้างฝา
โอ้โหกลายพันธุ์ไปเลยค่ะ
ครับ
งงมาก
งงมากๆครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เปลี่ยนเสียงเลยละกัน
เป็น
เสียงแมวเหมียวเหมียว
โอ้ใครชอบแมวบ้างยกมือ เต็มเวทีนะฮะชอบทุกคนเอาเป็นว่าน้องสัญญาก็แจมด้วย
อ่ะ
ทำเสียงแมวพร้อมกันเลยโอเคครับผมอ่ะพร้อมแล้วแค่
ได้สิ มาแค่
อ้าวเสียงน้องแมว
โอ้โห
ถือว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่น่ารักมากๆเลยครับ
ใช่แล้วนะคะโอ้โหชอบแมวเหมือนกันเลยคราวนี้ค่ะเสียงของสุนัขกันบ้างดีกว่า
ครับ จ้ะ โอ้
นี่บอกเลยว่าเห่าแล้วก็หอนแบบห้อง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 หู
มีหอนด้วยเหรอโอ้ย
เอ อมาพี่ดาคะดอก
น่ากลัวนะ ฮะอีกรอบนึงได้ไหม
ได้สิเอาใหม่ห้องห้องห้องหู
หอนยังไงนะ ตั้งใจฟังเลยฮะ
ดอก
โอ้โห หอนแบบนี้
ทำไมฮะ
หอนแบบน่ากลัวนะ
ใช่แล้ว
ถามความรู้สึกก่อนเวลาสุนัขหอนจะมาพร้อมกับผีใช่ไหมซอนย่ากลัวผีครับถามความรู้สึกก่อนเลยซอนย่าเวลาสุนัขหอนซอนย่ารู้สึกยังไงครับ
โอ้ จริงอะ ร้องไห้แล้ว
ฮะ ใช่เหรอกลัวผีจริงอ่ะ อ๋อร้องไห้ครับกลัวผี
โอ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ มีคำปลอบใจไหม
อ่ะได้มิดาขาเมื่อกี้เราล้อเลียนจนน้องซอนย่ากลัวแล้วร้องไห้เลยไหนขอโทษเพื่อนหน่อยค่ะไหนบอกความรู้สึกซิรู้สึกยังไงคะ ขอโทษเพื่อนหน่อยค่ะ
มันมีคำว่าขอโทษตรงไหนฮะอันนี้มันหัวเราะเอาใหม่
เดี๋ยว
ไม่ใช่อย่างนี้
อย่าเลียนแบบน้องๆอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำไหนบอกความรู้สึกทีนึงขอโทษน้องซอนย่าก่อนค่ะมิดาคะหันมาเร็วมิดารู้สึกยังไงคะ
เพื่อนรักกันนะครับ เราว่าเราไม่ต้องคบกันดีกว่า ไม่ใช่เพื่อนกันแล้วนี่หัวเราะเยาะโอ้
เลิกคบเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
แหมอ่ะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่น่ารักเลย
ขอบคุณครับมอบให้น้องๆทุกๆท่านเลยนะขอให้มีความสุขในทุกๆวันเลย
ค่ะ
ครับ
เก่งมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าหมดเวลาของน้องนักทั้งสองตัวแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนที่เราจะคืนเวทีให้กับคุณควายอลิสาก่อนอื่นเลยให้มิดาและก็ซอนย่าบอกลาน้องๆก่อนเลยค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับมิดาซอนยา มาด้วยขายาวเล็กๆเซ็กซี่ค่ะจะไม่มานะขวดน้ำด้วยลิปสติกสีดำๆมีทั้งหมดทั้งมวล99 ชีวิตเลขเดียวกับน้องซอนย่าเลยนี่หลั่งไหลออกมาเหมือนสายน้ำที่เป็นสีชมพูก็ว่าได้ และส่วนทางด้านหลังค่ะรับมาด้วยนกนักปั่นจักรยานน่องเหล็กมาพร้อมกับป้ายสวัสดีน้องโบโบใจเจียนน้องโดโดและอีกหนึ่งตัวของเราค่ะมิสเตอร์โตโน่ เรียบร้อยเด็กๆจ๋าโอกาสหน้ากลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่สำหรับวันนี้ขอให้โชคดี See you again สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สนุกไหมคะ